เสิร์ฟเรื่องว่าหงทองคะนองลำเนาะพี่น้องเนาะ ข่าวทิพย์ธิดาดินเป็นผู้ร้องมวลมวลครับพี่น้องทั้งบ้านเมืองน้อยไต่พี่ร่วมบ้านเมืองน้อยไต่เป็นผู้แนะนำไว้ ก่อนหน้านี้กะผลงานเพลงอ่อนซ่อนอีสานการตองดอกอ้อแล้วก็ซ้อนแม่ส้มชิดบ้านน้องแหนพี่น้องทั้งตำบลน้องไผ่ครับยกนี้ก็รับนามาให้อีกสองสายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ลำน้ำอีสานเลยเด้อ
ลำน้ำอีสานครับพี่
จ้ามาทุกเสียงทุกสายนั่นล่ะ
ครับ
แล้วหน้าหนาไม้ฟาม
ครับพี่
จ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยว
เอา
พาไปเที่ยวศรีสะเกษ
คือสิไปไกลเดี๋ยวกันเนี่ย
อ้าวบ่ไก่ได้ล่ะศรีสะเกษกับเมืองไทยคือกันได้ล่ะ
เราก็เมืองไทยเยอะไปรถผู้ใดไปนี่เนี่ย
โอ้ยขนาดมาเที่ยวชัยภูมิยังประมาณน้อยได้ไปศรีสะเกษเนาะโอ้ยเงือดหลาย
เงินหลายกับรถมันมาพาไปรถไปไหนเนาะ
รถเพิ่นพามาอยู่เพิ่นบอกว่าบ่มีหมู่
เออแต่ว่ากันละหมู่บ่หลายเพิ่นบ่ไป
อืมจะแม่นเราคักย่านเดี๋ยวย่านบ่ได้น้ำมันค่าน้ำมัน
สั่นละเนาะเพิ่นย่านบ่ได้ค่าน้ำมันที่
ผู้อยากขายของหนาห้างก็อยากขายไม่แห้งแล้ว โอเคเนาะพี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
กาแฟน่ะมันจะผ่านกันได้ก็
อ่าผมขายร้อยแปดสิบเด้อจบ
ก็เลยมาเด้อ
ครับพี่
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับผมขายร้อยแปดสิบครับสถานีเพิ่นขายเท่าใดผมก็บ่รู้ละ อ่าอีกสายหนึ่งครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยายเยิน เก็บเสื้อผ้าแล้วยัง
เก็บแล้ว
จะพาไปเที่ยวศรีสะเกษ
อยู่ไปจากมือ
บ่ทันรู้คือกันพี่
เจไปแนวใดล่ะ
ไปแนวว่าล่ะ ก็ยังว่าสิไปเที่ยวกันยังว่า เที่ยวให้มันม่วนจะอ่าอิหยังเกาะ พอใจเวลาจังสิกลับ
เอ
ให้มันเสวิร์ดเสวยอยู่แล้ว
อ มันจะดูสบาย
แมน
สบายสบาย
แมนกลับมาห่าวด่องด่องคือเก่าล่ะ
ค่ะ
ครับพี่
เอาฟังใจหน้าจอให้เด้อ
นานว่างๆก็ได้ฟังในว่างๆนี่
เอาก็อยากฟังสมือเนาะ
ว่างๆฟังตอนผิวของนางแล้วอัดไว้แล้วเอามาเปิดม้วนๆไผ่พงศธรนะพี่เนาะ
จ้ะ สายบางหันน้ำเน
ขายได้หลายปานใดมั่นนะ
โอ้ยบ่ได้หลายดอกบ่มีมันหลายคือเพิ่นเนาะ
ได้เงินจากหมื่น
ค่ะได้ได้น้อยได้สองหมื่นสามหมื่น
<laughs> ก็จะพอทอเย็บเพชรดอกทีเนาะ
บ่ต่อยายเพชรดอกยายเพชรเพิ่นมันหลายเนาะ
อืม ผู้เพิ่นมีหอด ผู้เพิ่นผู้เพิ่นมีหอดรถไถ
แม่นล่ะสิ
ผู้เพิ่นลงหอดปุ๋ยตากุ้งนางไว้ จนบ่พอกันว่าซั่นอู้จะแม่นเราคักแล้วแน่มันขายดีค้าขายดีแน่
แม่นล่ะสิ จ้าไปหาพี่น้องเฮาทุกคนทุกคนล่ะเด้
ผู้จอง ผู้จองปุ๋ยไว้ก็ฟ้าวเงินไปจ่ายนี่เด้อ
อ
<laughs> เราสิได้สั่งต่อ ครับพี่
ค่ะ
โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพี่สวัสดีครับอ่าพี่นอนใหญ่โอ้บ่แม่นพี่นอนใหญ่พี่นอนใหญ่ก่อนหน้านี้พี่นอนใหญ่เราอยากฟังอ่าไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าเนาะพี่นอนใหญ่เนาะทุกแสนทุกสายฟังน้ำกัดลากาอ่าลำนำอีสานน่ะพี่ติ๋มหวานใจนาจอนาพี่ยุ้ยพี่น้องไปรักแฟนเพลงทั้งนนเจริญเทพสถิตครับเมื่อแรกนี่ผมขึ้นรถกลับบ้านพี่น้อง รถออกสี่ทุ่มสิบนาทีแต่ว่าถ้ารถบริษัทนี่ก็สิเลทให้ผมอยู่ประมาณห้าทุ่มพุ่นละ แต่ว่าสามทุ่มครึ่งก็ออกจากบ้านได้แล้วมัดรออยู่คิวรถได้แล้วค่ารถเพิ่นบ่เลทเนาะพี่น้องเนาะวันธรรมดาแบบนี้ค่าเพิ่นบ่เลท เราบ่ทันได้มื้อดอกครับบ่ทันได้มื้อดอกอาจสิกลับมาผมตั้งใจไว้ว่าสิกลับมาเมื่อวันอาทิตย์ครับ เสาร์วันเสาร์นี่คือรถตอนแรกมาฮอดนี่ก็เดึก วันอาทิตย์ก็มีงานเด้ก็สิว่า อ่า ผู้ใดขอเพลงยังไว้ใจเย็นเด้อเดี๋ยวผมเปิดโซฟัง ว่าเมื่อคืนนี่ประมาณเกือบตีสองหลานสาวโทรมาอีกเครื่องนึงโอ้หาโทรศัพท์ว่าแต่โทรศัพท์ไปไปแต่โทรศัพท์เจ้าของบ่ได้รับเด้อสายนี่เด้อผมรับสองสายแล้วสายที่สามผมสิบ่ได้รับขออนุญาตตัดไปก่อน ก็บอกว่า อ่าหน้าที่บ่สบายนักนะเขาโทษตาม ลูกหลานแล้ว เพราะว่าไปอยู่ห้อง อาร์ ซี ยู นี่สิได้เฝ้า เช้าชั่วโมงหนึ่งเที่ยงชั่วโมงหนึ่งแลงชั่วโมงหนึ่งจากนั้นลูกหลานก็กลับมาบ้านหมอก็โทรตามเมื่อคืนประมาณตีสอง ผมก็โทรไปบอกพี่บอกน้องอยู่ทั้งบ้านทั้งศรีสะเกษ ว่ามื้อเช้าสวยๆเขาก็โทรมาบอกอีกว่าให้ติดต่อผู้นั้นเด้อติดต่อผู้นี้เด้อ เราบ่ยั่งแล้วนะครับเขาปั๊ม หมอฉีดยาปั๊มเขาเอิ้นฉีดยาปั๊มนี่เนาะเพื่อที่จะให้อยู่รอลูกรอหลานนะลูกสาวเราคนหนึ่งก็อยู่ขอนแก่น กะบ่มีผู้ใดได้ไปเห็นใจ ก็สิมีแต่พี่น้องผู้ผู้ลูกอยู่ขอนแก่นก็บ่เห็น หลายคนอยู่ที่บ่ไปท่านเห็นใจเรา เมื่อไปวังประมาณ บ่ายสอง เมื่อไปวังประมาณบ่ายสองแต่ผมก็เตรียมตัว อ่า เคลียร์ธุระเคลียร์งานบางหันบางนี้ ให้มันแล้ว จะได้กลับบ้าน แต่ว่ากะถ้าพี่น้องสั่งข้าวสั่งของก็สั่งได้คือเก่าเด้อเดี๋ยวผมให้ทีมงานเฮาไปส่งทางสถานีเฮาก็มีอยู่ผู้ใดสั่งข้าวสั่งของอีหยังแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้มื้อดอก แต่ผมก็เสนอมื้อเพิ่นไปแล้วถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เป็นวันเสาร์ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เป็นวันเสาร์ บัดที่นี้ อ่าพี่น้องผู้บางผู้บางคน ที่เกินๆไว้ว่าอยากสิฝากซองฝากหยังจังซี่กะ อ่าเอาเป็นว่าผมคงสิบ่มีเวลาไปหาเนาะพี่น้องเนาะออกรายการนี่ก็สิได้ไปเก็บข้าวเก็บของละเตรียมตนเตรียมโตค่ำเร็วซะเหลือเกิน แต่ผู้ว่าสิฝากซองกะฝากปากเป่าก่อนก็ได้ครับ คนละเท่าใดก็บ่ได้ว่าแต่พี่น้องผู้ว่าสิฝากเนาะเดี๋ยวผมสิออกอ่าโฮมเพิ่นทั้งพุ่นก่อน กลับมาแล้วค่อยมาว่ากันอีกเทื่อนึงพ้อหน้ากันยามใดพุ่นละ ขอบคุญขอบคุณหลายๆกำลังใจว่าสิบ่เว้าเด้พี่น้องแต่ว่าก็แบบ พี่น้องก็สิว่าเอ้าเดี๋ยวจะกล้องเขาบอกง่อยๆเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้คึกเด้อเนาะมื้อนี้เนาะก็พยายามคึกเต็มที่ครับพยายามคึกเต็มที่ให้พี่น้องบ้านเฮาเดี๋ยวม่วนๆสมก็เป็นมื้อวันพุธซั่นตัวเนาะสมก็เป็นมื้อวันพุธเรื่องที่เกิดขึ้นก็บ่มีผู้ใดคิดว่าสิให้เกิดดอกนะครับเราบ่เคยเป็นโรคเป็นภัยจักเทื่อนะไปตรวจพ้อก็ว่าเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วก็ยื้อชีวิตกันมาได้จักเดือนสองเดือนกว่าสามเดือนเนาะตั้งแต่ก่อนปีใหม่พุ่นละนะครับกับประมาณสองเดือนกว่าๆก็สมคือเพิ่นว่าล่ะถ้าตรวจพ้อขั้นสุดท้ายแล้วก็อยู่บ่เกินสามเดือนก็แม่นอีหลี ใจหายเด้พี่น้องวังเศร้าวังวังวังตอนเราบ่ทันหมดนี่ก็ผมก็สวอยไปโดนเติบก็เมื่อยม้อยแบบคิดคิดนำเพิ่นคิดนำลูกนำหลานคิดหลายๆอย่างเพราะว่ากลับไปบ้านยามใดนี่อยู่คนละหมู่บ้านกันได้อยู่คนละตำบลกลับไปบ้านยามใดนี่ต้องต้องเห็นหน้าเราตลอดแล้วสิมาอยู่บ้านตลอดเพราะว่ากลับไปบ้านเธอมีแต่งานเนาะแล้วก็งานนั่นงานนี่หรือว่าทางบ้านผมจัดการอย่างนี้แล้วก็ต้องมาเป็นเข้ามาเป็นใหญ่ให้จังซี่นะพอบอกมัดเล่าไปแล้วก็โอ้ยแต่วันคืนนี้พอหลานโทรมาตอนตอนตีสองกำลังสินอนเด้นอนแล้วล่ะแต่ว่าบ่หลับกำลังว่าสิหลับนอนบ่หลับเลยพี่น้องมาที่นี่โอ้ไหว้พระไหว้แล้วไหว้อีกไหว้พระกราบพระอธิษฐานภาวนาสารพัดแต่สิเฮ็ดคือเพิ่นว่าอยากให้ปาฏิหาริย์มีจริงนะพี่น้องเนาะผมคิดไว้ผมคิดไว้แต่ผมบ่ติดงานนี่ผมว่าผมสิบวชบวชจักเอาไว้จักยกหนึ่งกันนะพี่น้องเนาะเรื่องบวชเขาว่ากันอีกเทื่อนึงบ่แน่อาจสิบวชตอนตอนเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญหาแม่หาน้องอาจสิได้บวชเพลงนี้เพลงซ่าเพลงเร็วเนาะนั่นเพลงซ่าเจ้าเสียเงินเนี่ยข่อยห้าร้อยเด้อผู้บ่าวทั้งบ้านน้องยาลังกาว่าอยู่สัญญาขีดทันไฟเป็นเพลงซ่าอ้ายเตรียมโตเสียค่าปรับให้น้องโลดนั่นก็สิเป็นหนุ่มอุบลคนเศร้าเนาะยายน้องแม่นเนาะหนุ่มอุบลคนเศร้านี่เพิ่นเว้าถึงเรื่องน้ำท่วมครับอุบลศรีสะเกษตอนนั้นน้ำท่วมโอ้เป็นเรื่องจริงเด้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็มีอาจารย์เพิ่นแต่งเพลงให้เอพจนาเป็นผู้ร้องจากยายน้องแม่นพี่น้องมีรักแฟนเพลงทางโคกแพงพลอยจตุรัส คิดไว้โดนแล้วเด้ คิดไว้โดนแล้วว่าเรื่องเรื่องหน้านี่ล่ะ ถ้าเกิดว่าเราบ่อยู่นำอีหลีก็ว่าสิบวช แต่ว่ามาคิดเห็นหน้างานจ่อๆเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สองก็มีงานจังซี่สิบสาม สิบสี่บวชนี่บ่แม่นอยากบวชแค่ห้ามื้อเจ็ดมื้อสิบห้ามื้อจังซั่นเด้บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิบวชน้อยจังซั่นเด้พี่น้อง อาจสิเป็นพรรษาหนึ่งจังซี่ หรือว่าอาจสิเป็นปีหนึ่งจังซี่ คิดไว้ถึงขนาดนั้น ฟังเพลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ชื่อเพลงว่าหนุ่มอุบลคนเศร้าครับ